เป็นสมุนไพรนะครับตัวนี้มาเหมาะสำหรับเรื่องดูแลเรื่องเบาหวานนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เป็นเบาหวานหรือว่ากินน้ำตาลไม่ได้เลยตรงนี้อันตรายมากนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Breezy นะครับ Breezy ตัวนี้ดีอย่างไรทำไมต้องทาน Breezy นะครับตัวนี้นะครับ Breezy นะครับเป็นนวัตกรรมนะครับเกี่ยวกับปฏิวัติเรื่องการดูแลของผู้ป่วยเบาหวานนะครับช่วยป้องกันภาวะเสื่อมของเบต้าเซลล์นะครับและช่วยในการทำงานของอินซูลินนะครับมีประสิทธิภาพนะครับมากยิ่งขึ้นและมุ่งเน้นสร้างสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดโดยเฉพาะนะครับใช้ได้ป้องกัน และดูแลสุขภาพด้วยนะครับตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของเขานะครับตัวนี้นะครับก็คือนะครับช่วยการป้องกันภาวะเสื่อมนะครับแล้วก็เสริมสร้างเบต้าตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันเรื่องเบาหวานแล้วก็เป็นการนวัตกรรมที่ปรับสมดุลน้ำตาลโดยเฉพาะเลยตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้สำหรับนะครับ Breezy นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Breezy ตัวนี้นะครับ รับประทานนะครับครั้งละ1แคปซูลนะครับวันละ2ครั้งเองนะครับหลังอาหารเช้าเย็นนะครับตัวนี้ก็สามารถรับประทานได้นะครับ ปกตินะครับขายอยู่ที่นะครับตัวนี้ 1,250 บาทนะครับแล้วก็1กล่องก็30 เม็ดเหมือนกันมี30แคปซูลแหละนะครับแล้วก็ใช้ point นะครับได้70แล้วก็เงินสดก็30ค่าส่งก็ตามจริงไปตรงนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อติดต่อมาได้เลยนะครับตัวนี้สำหรับ ตัวนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Breezy นะครับสมุนไพรดูแลเรื่องเบาหวานงานวิจัยระดับโลกสมุนไพร <laughs> ดีสุดๆนะครับตัวนี้สำหรับ Breezy ตัวนี้นะครับวันนี้เรามาเน้นเรื่องสุขภาพกันอย่างเดียวเลย